นั่งก่อนนั่งก่อน
โอเค
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนเนาะ
นานั่งเออนานั่งนะ
นั่งบอกนั่งก่อน
ยายต้อย
นาสองนา
จ๋า
ถามยายนาได้ก็เป็นอะไรมาแล้วเขาชื่อยายนา คนเนี้ยยายต้อย
ไหนยายนา
อ่าเรียกถามดิ
เป็นอะไรมา
ยายนาเป็นอะไรมาเอ้ย
พูดสิพูดสิคะ
นา
อ๋อไม่ใช่ได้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 
เขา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 เป็นอะไรมาเป็นอะไรมาเป็นอะไรมา
พูดไปเป็นภาษาเลย
เหรออาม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 นั่งประกบยายนาก่อน
อ่าประกอบไป
อ๋อ
อามนั่งฝั่งนี้อามนั่งฝั่งนี้
เอาพูดชัด ๆ เลยค่ะ
อามพูดชัดๆเลย
อ่ะ พูดนะ เออเออ
อืม
อามให้ให้ไอ้นาก็นั่ง
นั่ง
ยายนา มีอะไรบอกยายต้อยเลย
อ่านะ
ยายต้อยจับจับข้อมือไว้ดิ
เอาเจ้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 า
ยายต้อยจับไว้
อ่าอ่าเจ๊ต้อยตอบตอบเข้าไปดิเจ๊ต้อยเขาถามแล้ว
โอเคโอเค โอเค ดูแขนเขาเหรอ
เจ๊ต้อย
ฮะ
ตอบเขาดิเมื่อกี้เขาถามแล้ว
ถามอะไรคะ
อ่าถามอีกรอบถามอีกรอบ
อาถามไหม อามนะอามจับให้นั่งดิ
อ่ะ
เออเออจับให้นั่ง จับดึงแขนไว้
กูมาหานะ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 
อ่าเขาว่าอะไรเจ๊ต้อย
เขาว่ากูมาหาผัวกูผัวกูอยู่มึงใช่ไหม
อ่าเจ๊ต้อย
ไม่ใช่โว้ย
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีเฉพาะพ่อแม่กูโว้ย
เอาอยู่พ่อแม่
ใช่เขาบอกใช่
พี่สาวพี่ชายโว้ย มีปืนเยอะเลยโว้ย
เออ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 
我来就打打打打。
เขาว่ากูไม่เชื่อมึงไอ้ต้อย
อ่า
ทำไมจะไม่เชื่อเลยมึงแหกแหกปากพูดสิวะ มันไม่ใช่ชีวิตจริงเลยคนมาแหกปากพูดแทนมึงอะ
เอา
เออ
อายนาว่าไงยายนายายต้อยว่าแล้วเอา
เดี๋ยวนาพูดเลย
ยายนาพูดไปดิ
มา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 
มึงอะเต้าแหลยายต้อย
กูไม่ตอแหลละคนที่สอนมึงอะแต่ปากหมาโว้ย
ยายต้อยฉันไม่ได้สอนนะเขาพูดเขาเองนะ
อ่ะกูพูดทั่วไปนะใครเป็นยังไงอะ
เอาโทษโทษโทษทีโทษทีโทษที
พระรู้ดี
เอาโทษทียายต้อยยายยายนาจะเอาอะไรบอกก็ดิยายนา
มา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 นั่งสิ
เขาว่าไอ้ต้อยมึงเป็นจังไส
อ่า อ่า
พูดภาษาอะไรวะ
เอาเอาเอายายนายายนาพูดไปเลยยายนาพูดไป
อ่า
มาทำพิธีฆ่าคนเลยวะ
อ่ายายนาพูดไปอ่ายายนาพูดไปอ่ายายนาไม่พูดไปละยายต้อยเขาอยู่นะ
อ่า
ยายนาพูดบอกยายต้อยไปเลย
มาเลยใส่มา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 
เขาว่ามึงเอาเศษเนื้อหลังตู้เย็นไปกินเลยไอ้ต้อย
อ่าเจ๊ต้อย
มึงไม่ได้พูดนะคนอื่นพูดนะโว้ย กูรู้ตัวดีนะโว้ยพระจะจะโทษคนนั้นไอ้เฮียตาย
อายายนาว่าไงยายนาพูดมา
มัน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 
ยายต้อยอย่ามาพูดแบบนี้เขาพูดแบบนี้
คงไม่ได้พูดใหญ่ต้อยเลย
พูดก็พูดดิ
เขาพูด
กูไม่ได้ยินเสียงเขาพูดจากกูเลยนะ
ก็เขาพูดภาษาเทพยายต้อย
โอ้ภาษาเทพเพียอะไรล่ะ กูรู้ตัวดีนะ
โอ้
โอ้ยยายต้อยโม้จะพูดเขาเรียกว่าโอ้ยโม้น่ะ
โมโม
เฮ้ยเขาไม่โม้
พูดอย่างนี้สิไอ้ควายดง
ไปสอนเขาอีกนะ
เออ
มึงก็อย่ามาปากหมากับกูนะ
เอาเอาเอา
ฮะ
มึงนะเดี๋ยวเถอะนะ ชีวิตจริงอะพาเอาเรื่อง แทนเราเลย
ไอ้ยายต้อยพูดจาอะไรไอ้ต้อย
บอกไม่ไม่ไม่มา
ต้อยมึงจำไว้นะ มึงเอาผัวกูไปเขาพูดแบบนี้
อ้าวอ้าว
เห็นไหม
เฮ้ยกูไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
เขาพูดแบบนี้ต้อย
เขาเขาพูดอย่างนี้
เฮ้ย
นะ
เอาไปเปล่าบอกเขาเจ๊ต้อย
พูดอย่างนี้เลยไอ้ควายดอง
เออ
มาแต่งเรื่องอะไรวะ เรื่องชาวบ้านที่เขาเลอเลิศเดิมอย่าแต่งเรื่องนะเว้ย
เอาว่าไงยายนะ
อะเดี๋ยวนะว่าไงนะ
อะ
ว่าไงนะ
ไอ้พ่อ
เอาละเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะว่าไง
บอกไม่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 ได้ทำ
ยายต้อยมึงเลิกต่อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวอ้าว
เอาป้า
ไม่ได้พูดคำนี้เลยนะ
ก็มันมีคำว่ายายต้อยอะแกฟังค่อยๆฟังดิ
เออกูรู้ดีนะ กูเป็นพยาบาลนะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวพี่โนดก็มา
เอา
สิ่งมีจริง
โอ้ย
เอาว่าไม่ใช่ยายต้อย
เออ
อ้าว
เยอะเยอะเยอะ
อายุ
ไอ้ตั้งนี่เก่งมากนะ
เยนาว่าไงเยนา
อันเนี้ยออกออกไปดิ
ไหนนะว่าไง
เยนาว่าไง
ป้า ป้านา
ยายนาว่าไงยายนา
เขาเขาเขาอ้ามือก็บอกอยากอยากตบเยต้อยจัดตรงนี้
อยากตบยายต้อยหอมได้ดีนะ
โอ้โห มึงแต่งเรื่องให้เขานะ
ไม่ใช่ผมอ่าผมอ่านความคิดเขาอยู่เนี่ย
โอ้ไม่ใช่อ่านความคิดเลย มึงแต่งเรื่องน่ะ
อะไร
กูรู้ดีนะ
เออเหรอ
เจ๊ยังหัวเราะเลย
เออเออ
ไม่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 
นั่นไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาได้ไหม
กูเป็นพยาบาลนะกูรู้เลยดี
ป้าเขาบอกป้าปากจัดจังเลยดูดิ
เอาเอา
ไม่ปากจัดนะ คนที่เฮี้ยๆนั่นแหละมันปากจัดกับฉัน
อ๋อ
ยายนาว่าไง
เด้พี่โนดก็มา
โอ้โหเอาเอาเอาเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้เนี่ยไออาร์มจิกโอ้
โอ้โห เขาบอกขอตบสักทีได้ไหมว่างี้
ตอบไอ้เฮียตัวนั้นเลยค่ะ เด้มึงโดนแน่เลยนะ
คือถ้าน้องมันกล้าคุยกับรัตนานะฮามากนะ
ไอ้ยอย่า
เขากล้า
อย่าอย่าโอ้
อย่าอย่า
น้องกล้าคุยเขมรกับป้ารัตนาไหม
โหนี่จะลุกมาตบยายต้อยเหรอ ใจเย็นใจเย็น
คุยเขมรกับป้ารัตนาให้ฟังเลยได้ป่ะ
โอ้ยกูยังหัวแทบแบบแบบแบบ
อันเนียน
อะเจ๊ต้อย
อ๋อ
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจ๊ต้อย ยื่นหน้าให้เขาหน่อยเขาจะตบทีนึงเขาบอกงี้
เทียนเดี๋ยวเทียนคุยเขมรกับรัตนาหน่อยนะ
เฮ้ยมึง เดี๋ยวพากันจัดการ
ก็เขาพูดมาเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยกูไม่พูดอย่าง
เอาเจอที่อยากเป็นไง
พูดภาษาเขมรน้อง
นี้หรอก
อ้าวเหรอ
เป็นเขมร
กูรู้ตัวดี
เอ้ยเจอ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 
นั่งก่อนนั่งก่อน
พูดภาษาไทยแบบไม่แบบไม่ชัดอะ
เดี๋ยวนะอยากบอกอะไรยายต้อยไหม
อย่าให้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 
เออ
อะไรนะยายต้อย
หืม
แกไปกัดลิ้นเขาทำไมนะ
กู
อ้าว
อ้าว
ไม่ได้กัดกูนั่งเฉยเนี่ย
อ่าน้องบอกว่ากัดลิ้นกัดลิ้น
โอ้เฮ้ย พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายตายลิ้นตายลิ้นน่ะ
อะไรของแกตายลิ้นตายลิ้นพูดไปเรื่อยยายต้อย
พระจะจัดสรร
พระหรือผัวแกยายต้อย
อย่าพูดมาก
เออ
แกพูดมากยายต้อย
พูดไปเถอะเดี๋ยวคนก็มาแอบ
ยายต้อย
โอ้
เอาเอาเจ๊ต้อยทำอะไรครับเนี่ย
อ่า
อ่าไอ้เอาป้าว่าไงยายต้อย
เขาว่าไงเมื่อกี้เขาพูดว่าไงเจ๊ต้อย
บอกที่ฉันบอกให้คนมาแอบยิงคน
นี่เขาพยายามลุกจะเตะก้านคอกันนะระวังให้ดีนะ
ไม่ระวังละ
ดีดีนะผมจับไว้อ่ะ
เออเนี่ยเขาจับไว้เนี่ย
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวมึงก็โดนยิงจริง ๆ
ดูใคร
สั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วแล้วยกขาแล้วเอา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 
โอ้
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุก
เออก็เดินแล้วเนี่ย เออ
อ๋อ
นะ
เอ้ยจริงๆอย่าเพิ่งลุก
เหรอเออเก่งขึ้นเยอะแล้วอ่ะเห
อย่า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 
จับข้างนั้นไว้นะ
รอ
เอ้ย
อามจับไว้นะเดี๋ยวเขาไปต่อยป้าต้อยนะ
เออต้องจับไว้ไม่งั้น
เออจับไว้จับไว้
ไปต่อยแน่
เจ็บเจ็บปล่อยแล้ว
กูมันหัวหันนะ
เอาเอา
เอาเจ๊
ต้อยแกไปขโมยเงินผัวเขาใช่ไหม
เอา
เขาบอกแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้ยินอะไรนะ
ไม่เขาพูดว่าต้อยขโมยเงินผัวเขาใช่ไหม
ก็บอกเลยไอ้เฮียกูไม่ได้เป็นคนอย่างที่พูดเลยนะโว้ย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่โนดมา
นั่นหัวของเธอนะ
แน่
เห็นไหม
เอาไปตั้งสี่ร้อย
โอ้ที่สาทองกับมามา
นะบอกไปสี่ร้อย
เห็นไหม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 สี่ร้อยเลย
ขโมยไปสี่ร้อยเหรอป้า
โอ้ยแต่งเรื่อง
นะ
เขาบอกว่าป้าขโมยเงินไปสี่ร้อยอ่ะ
บอกไม่เป็นความจริงนะคนที่มาพูดอย่างนี้แหละขโมยเงินฉัน
เอาเจ๊ต้อย
ป้าถือเข้าไปเลยไป มันเป็น
เฮ้ยกูไม่ได้ติดตัวเลยนะไอ้สัตว์
มันเป็นเงินเงินผัวเขา มียาเต็ม
เมื่อแหละเดี๋ยวคนก็มายิงมึงเลยก็ถามว่าซ่อนไว้ไหน ซ่อนไว้ไหน
โอ้หากินเมียกินแมวที่บ้าบอกมา
อืม
เออ
บอกบอกเจ๊ต้อยกินแมวใช่ไหม
นี่ ถือปืนมายิงคนเลยค่ะ
กินแมวบ้านเขาด้วยใช่ไหม
เฮ้ย มึงจะแต่งเรื่องนะ
อ๋อเขาพูดเอง
เอ้ยเขาไม่ได้พูดเองนะเขาเงียบกันหมด
เขาพูดเมื่อกี้เขาพูด
เออ
เขาพูดอะไรภาษาอะไรอ่ะ
เอ้า
จะนะใช่ไหม
ก็ภาษาต่างดาวไง
เอ้ยต่างดาวเหี้ย
เออ
ดูก่อน
มันลงใจแล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะเจ๊ต้อย ไก่ก็กินใช่ไหมเขาบอกเนี่ย
เออกินไก่เขาด้วยเหรอ
เออ
มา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 ไง
กิน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาว่ามึงไอ้ปากหมาปากหมาพูดทำไม
อ๋อ